ภาพสายน้ำและสองฟากฝั่งอันอุดมไปด้วยต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในผลงานจากมือน้อยๆของเยาวชนในโครงการกล่องเขียวขจีซึ่งได้ปลูกป่าชายเลนร่วมกับชุมชนเขตบางขุนเทียนณคลองพิทยาลงกรณ์ ที่คลองพิทยาลงกรณ์นอกจากที่พวกเขาจะได้ปลูกป่าแล้วพวกเขายังได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของธรรมชาติที่มีต่อมวลมนุษย์การได้กลับมาเยี่ยมเยือนคลองพิทยาลงกรณ์บางขุนเทียนจึงเปรียบเสมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าอันแสนอบอุ่น
ครับผมและตอนนี้นะครับพวกเราก็จะพาทุกท่านมาดูจุดที่เราปลูกป่าชายเลนกันไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ไปชมกันครับ
ใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะ เพราะว่าอนาคตไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนนะเนี่ยที่จะช่วยอนุรักษ์มันไว้อะ นี่นะคะก็คือต้นโกงกางนะคะ ที่ว่าเรามาปลูกไว้นะคะ ปีหนึ่งมันก็คงจะโตได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่เห็นมันโตขึ้นนะคะ
ดีใจที่กลับมาที่นี่อีกครั้งมาดูว่ามันโตขึ้นขนาดไหนหรือว่ามีข้อแตกต่างจากที่เราเคยปลูกอะไรยังไงอะค่ะ
ป่าที่เราปลูกได้กลับมาดูอีกเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ได้ มีกำลังใจอยากจะปลูกอีกหลาย ๆ ครั้งปลูกไปเรื่อยๆ
ภาพต้นไม้เขียวชอุ่มที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่เพราะถึงแม้จะเป็นเยาวชนกลุ่มเล็กๆแต่สามารถเป็นส่วนสำคัญในการสร้างบ้านที่เรียกว่าป่าไม้ได้อย่างสมบูรณ์
ณวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะปลูกป่าชายเลนได้ไม่มากก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพื้นที่ป่านี้เนี่ย จะเป็นต้นแบบ ว่าในพื้นที่ชายฝั่งทะเลไม่ว่าจะยากหรือง่ายมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ได้มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับในการที่จะฟื้นคืนป่าให้กับแผ่นดิน
เราก็อยากให้แบบหลายๆคนนะคะช่วยกันดูแลด้วยเพราะว่าถึงเราปลูกไปอย่างเดียวแต่ว่าพอเราปลูกไปแล้วไม่มีคนช่วยดูแลคือเราไม่สามารถที่จะไปดูแลได้ทั่วถึงนะคะถ้าว่าเราทุกคนช่วยกันนะคะป่ามันก็คงจะไม่หายไปไหนอะค่ะ
ถามตอบกับดร.กัลยา
สวัสดีค่ะ มีคำถามว่ากลุ่มเยาวชนกล่องเขียวขจี ปลูกป่าร่วมกับชุมชนที่บริเวณใด ระหว่าง คลองพิทยาลงกรณ์กับคลองบางกอกน้อย ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามที่อยู่นี้นะคะ ผู้โชคดี ห้า ท่าน จะได้รับเสื้อยืดจากมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ค่ะ
สนับสนุนโดย
ไวตามิลแชมป์ก้านกล้วย อร่อยทุกวัน ดีทุกวัน